สบายดีพี่น้องป้องปายเบิดสุขุสุคนอีกคือเก่าเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็ฮอดเวลาคือเก่าพี่น้อง พ้อกันยามใดก็หิวยามนั้นเนาะพี่น้อง มื้อนี้มาลงมือนำกันพี่น้อง กินข้าวกับส้มผักพี่น้อง ส้มผักก็ใส่หนังอย่างหลายเลยพี่น้อง ส้มผักใส่หนัง ซีมเบิ่งก่อนพี่น้อง นี่พี่น้อง ผักยัง เป็นกำลังพอดีพี่น้อง แนวแกล้มก็สิมีปี้งเป็ดพี่น้อง แล้วก็ไข่ปิ้ง ไข่ต้มนำพี่น้อง มาพี่น้องมา เต็มคำนำกัน โอ้ พี่น้อง เข้ากันคักปานหยังพี่น้อง ส้มผักใส่หนัง ใส่หนังงัวบ้านเฮานี่แหละพี่น้อง นี่พี่น้องลูกโดด กินส้มผักต้องมีลูกโดดเนาะพี่น้อง โอ้ พี่น้อง จวดเลยบัดนี้ อันนี้เป็นไข่ปิ้งพี่น้อง นี่พี่น้องอันนี้เป็นปี้งเป็ด กินยากจังหน่อยนะพี่น้อง นี่พี่น้อง จัดเต็มคำเลยมื้อนี้ เอาลูกโดดอีกพี่น้อง นี่พี่น้องนี่ตอนหนัง น้ำรองจากบาทก่อนพี่น้อง เคี่ยมหัวขัวก็สิ้นแล้วพี่น้อง กินข้าวต้องกินน้ำนำ ต่อยุกสองพี่น้องบัดทีนี้ ผู้ใดเห็นคลิปแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้เคี่ยมหัวขัวเฮ็ดคลิปต่อไปพี่น้อง หนึ่งผู้ติดตามก็หนึ่งกำลังใจอะไรพี่น้อง อันนี้เป็นไข่ต้มพี่น้อง มีทั้งไข่ปิ้งและไข่ต้มพี่น้อง หากย่างละหน่วยพี่น้อง เอามาแก้มหลากหลาย ก็เลยได้อย่างละหน่อย ทั้งกินทั้งเว้า ผิดพลาดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง เอาลูกโดดอีกก่อนพี่น้อง ช่วงวะเลยพี่น้องบัดนี้ เจอลูกโดดเข้าไป 3-4 ลูก อันนี้เป็นตอนหนังพี่น้อง ปีใหม่ปีนี้ก็ฉลองกันแบบระมัดระวังเด้อพี่น้อง การ์ดอย่าตกเนาะพี่น้อง เฮาต้องปลอดภัยไปนำกันพี่น้อง ผู้ใดเดินทางก็ขอให้มีความปลอดภัยเด้อพี่น้อง